สวัสดีครับ พบกับพระปิดตา สวยๆ งามๆ ครับ รุ่นรวยมหาศาล สวยกริบ สวยกริบนะครับ รวยมหาศาล วัดตะโก หลวงพ่อรวย ปี 39 นะครับ ตัวนี้ เก็บไว้อย่างดี สายหลวงพ่อรวย แต่ผมเป็นคนเก็บครับ พระเก็บ พระเก็บ ไม่มีพระปล่อย สวยงามครับ ปิดตา ถูกใจก็อย่าลืม Subscribe ถูกใจให้ด้วย คอมเมนต์ได้นะครับ ครับ ติชมได้ครับ ไม่ได้ว่ากันครับ มีอีกหลายแบบหลายรุ่น เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูเรื่อยๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ ขอให้มีแต่เฮงๆ รวยๆ อย่างรวยมหาศาลรุ่นนี้นะครับ ขอบคุณครับ รักทุกคนครับ